สวัสดีครับ คำว่า bargain มีสองความหมาย เมื่อเป็นกริยาหมายถึงต่อรองราคา เช่น You must bargain at the market. คุณต้องต่อรองราคาที่ตลาด You must bargain at the market. หรือ You cannot bargain the price down at department stores. ตามห้างสรรพสินค้า คุณไม่สามารถต่อรองราคาให้ลดลงได้ You cannot bargain the price down at department stores. Bargain down หรือ bargain the price down หมายถึงต่อรองราคาให้ลดลง มีความหมายคล้ายกับ bargain แต่คำนี้ถ้าเป็นคำนามจะมีอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าน่าจะนำมาใช้ได้ นั่นคือราคาถูก หรือราคาประหยัด เรามักใช้เมื่อคิดว่าสินค้านั้นกำหนดราคาไว้อย่างเหมาะสม และประหยัดด้วย เช่น This fridge is a bargain. ตู้เย็นนี้ขายราคาสมเหตุสมผล This fridge is a bargain. หรือ I bought this at a bargain price. ผมซื้อสินค้านี้ได้ในราคาถูก I bought this at a bargain price. ถ้าคุณเป็นคนขายของ คุณอาจจะบอกลูกค้าว่า This is a bargain หรือ This price is a bargain. ความหมายคือสินค้านี้หรือราคานี้ถูกมาก This is a bargain หรือ This price is a bargain.